Jack. Come on, let's jack.
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้
ครับ
Speed Club Meeting by Yes I am สนับสนุนโดย
ไป Yes
Banking Signal ครับ
แบงกี้ซีนอนครับครับผมวันนี้เรา
วันนี้เราอยู่กับกลุ่ม
กลุ่มอะไร
ลงพุง
ลงพุงขับนะฮะเป็นกลุ่มรถตู้นะครับก็
ใช่
หลังๆมาเราจะเจอรถที่สนุกสนานกับเราขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมีธีมของตัวเองนะฮะมีรูปแบบที่เราไม่คิดว่าเขาจะรวมตัวเป็นรูปแบบของขับได้
ใช่ อืม อืมแท็กซี่อย่างนี้ หรือว่า
แท็กซี่มารถตู้มาแล้วเดี๋ยวมีรถกระบะได้ไหมน่า
เออ น่าจะมี
จะมีเดี๋ยวก็คงมานะ
นะ อ่ะ
อาทิตย์ก่อนหน้านี้ก็เป็นสาวๆมานะครับอาทิตย์นี้เป็นรถตู้
อืม เป็น ใช่ กลุ่มเราก็มีหลากหลาย
เรา
จริงๆมันมีความหลากหลายเยอะเนอะ
ครับ
เราไม่รู้ เราไม่เคยรู้มาก่อน
โลกแห่งยานยนต์มันมีเยอะนะหลายอย่างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกพี่ๆเขาดีกว่านะครับว่ามีความน่าสนใจไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับ
ไปดูกันครับ
ขอสมาชิก5คนครับ จัดมาเลยพี่ ใครที่คิดว่ามีพุงแต่เอวพลิ้วๆอ่ะ
เต้นเลยเต้น โอ้ยชัดเจนอย่างเงี้ย
ออกแรงไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าจะตกอะไร
แน่เลย
ลักษณะจะ ลอยโอ้ย
ได้อะไรได้อะไร
บัตรส่วนลด 40% ชุดเลนส์คุณภาพโปรเจคเตอร์ฟิลิปมูลค่า
45,500 บา
45,500 บาทครับ
ท เดี๋ยวไปติดต่อรับกันข้างหลังนะ
เดี๋ยว
โอเค
เชิญพี่อ้วนครับ
คนต่อไปครับ
ทำไมช้าอย่างนั้นทำไมช้า ไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ตรงเนี้ย
อยู่นะพี่
พี่มา
อ้าวพี่เก่งครับเชิญ หมุน จริงๆกลัวตะกรวดห่วงเรียบร้อยนะฮะ โอ้
โอ้ยมีเล่นของเล่น
ย มีไหว้ด้วยเว้ย
ถ้าพี่จะไหว้พี่จะไหว้พี่คิวนะเมื่อกี้ รอดไปส่วนลดสินค้านะครับมูลค่า500 บาท
500 บาท
นะครับพี่
พี่เดียวครับเชิญ
โอ้ยพี่ถ้าหมุนอย่างนั้นพี่เต้นเถอะ
เฮ้ยหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อย หมุนให้มันรู้สึกว่าหมุนนะ
โอ้
โอ้รอดรอดเว้ย
รอด ฟรีนะครับโปรเจคเตอร์ AES มูลค่า 1,900 บาทครับ
หมุนครับ พี่ครับ ดูแววแล้ว
ส่วนลดสินค้า500 บาทครับ
ขอบคุณมากมีคนเต้นหนึ่งคน
มีคน หนึ่งคนเพื่อนครับ
เดี๋ยวเราไป
Put your fucking hands up!
I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. And you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. I'm friends with the monster that's under my bed.
Hey yo, it's Spence.
Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath.
ครับอยู่กับผมในช่วง Speed Club Meeting by Yes I Am ครับสนับสนุนโดย Banking Sinon นะฮะ
ซีนอนครับผม
อ่ะตอนนี้เราอยู่กับครับ
วันนี้ รถตู้ลงพุงขับ
รถขนพระ
ฮะไม่ใช่
อ๋อ
ใส่หมวกกันพี่ใส่
อ๋อ
พี่เพิ่งศึกมาพี่เพิ่งศึกมา
หมวก อ๋อ ใส่หมวกก่อนดีกว่า
โอเคอ่ะสวัสดีครับสวัสดี
เรามา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับรู้จักกับแอดมินกลุ่มนะครับชื่ออะไรพี่
ครับ ลงพุงขับครับผม
ไม่พี่ชื่ออะไร
ไม่พี่ไม่บอกมึงอ่านทีครับ
อ๋อ
อีคิวครับพี่
ป้าย
อีคิวครับ
เดี๋ยวอาราธนาศีลก่อนเลย
ไม่ใช่ไอ้บ้าอ่ะพี่คิวครับ
พี่ EQ ครับ EQ สั่ง พี่ไปอยู่กลุ่มนู้นไหม มันดูสั่งๆเหมือนแบบว่า
อยากไปเหมือนกันพี่
คือทุกวันนี้เราเวลาเราจัดนะฮะเรื่องตารางเราเต็มมากปลายปีมันจะมี2ขับ
ครับผม เราจะเริ่มเป็น 2แล้ว
อาทิตย์ละ2 ขับ เรื่องเป็น 2 เพราะมันไม่พอ
เพราะมันแน่นจริงๆคาดว่าปีหน้าเราต้องต่อ
นะ ตอนแรกเราบอกว่าวันนี้มาเท่าไหร่ครับพี่ตอนแรกพี่เขาแจ้งมาเขาบอกว่า90คันรถตู้
ครับ
จอดเนี่ยเต็มลานพอบอกมีผู้หญิงปุ๊บ ว่าง
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมากันเยอะ
เหลือที่เหลือเกิน
คือถ้ามากันเยอะพวกกูหมดสิทธิ์เยอะ
ไอ้ที่เหลือนะฮะที่มาเกินกว่านี้นะครับไม่มีใครอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
มึงออกไปไกลๆตอนนี้เรารวมกันนะครับใน
ครับ
Facebook ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม Facebook ครับ
ช่องทางการติดต่อของกลุ่ม Facebook คืออะไรพี่
ก็ ร่วมงานกันครับแล้วก็จอยงานกันแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็ คือตั้งกลุ่มลงพุงขับขึ้นมานี่มันเข้าคอนเซ็ปต์ครับส่วนมากคนขับรถตู้ก็
ทั้งอ้วน
ใช่ครับ
แล้วรถก็อ้วนด้วย
มีพุงกันหมดเลยครับครับผม
เสียนะเนี่ย
ไม่ใช่มึงนึกสภาพดิขับรถ6 ชั่วโมงให้พี่เขาทำอะไร จิบแดก
แวะขับไปแวะแม็กแวะ KFC แวะแม็ก
แวะเดี๋ยวนี้ปั๊มแวะง่ายไง อ้วน
อ้วนเลยทีนี้
ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับพี่
สมาชิก
ก็ เพิ่งเปิดครับเป็นกลุ่มเพิ่งเปิดแล้วก็ เริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับจำนวนก็ยังไม่แน่นอนครับ
เปิดมานานยังพี่ 4 เดือน
ไม่ถึง3 เดือนครับผม
ประมาณ4 เดือนเนาะ
ประมาณ4 เดือนครับ
ตอนนี้เลยนะพันกว่า
สมาชิกในกลุ่มพันกว่า4 เดือนพันกว่า
แล้วก็รวบรวมกันมาค่อนข้างเยอะวันนี้เราคาดว่าจะเห็นเกิน 70อ่ะ
ใช่
ถ้าให้เราดูตอนนี้นะเพราะว่าเยอะมากอีกสักครู่นึงเดี๋ยวเราไปดูรถของผู้พี่เขา
ว่าเขาคือเป็นรถตู้เนี่ยเขามาในแนวยังไง ใช้งานหรือว่าเขาเป็นรถ อะไรนะแต่งเพื่อสวยงามโชว์มีโคโยตี้เต้นอะไรเงี้ย
มีโคโยตี้เต้นเหรอ
น่าจะมี
ได้ฝั่งนู้นมาก็ดีนะพี่
อ๋อ
มีกระซิบ
นั่นไง
โอเค
ข้างนู้นนี่ปืนขึ้นลำเรียบร้อยนะฮะ มึงวิ่งกันเองนะครับไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูรถตู้กันนะฮะวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับกลุ่มที่ลงพุงขับนะครับ
ครับ
คันแรกเลยที่ชื่ออะไรครับ
เช่นครับ
พี่เชษนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเราก็ได้ผมก็ไปกว้านตัวพิธีกรมาข้างๆเนี่ย ได้พี่นิฮอนโมโนมาช่วยนะครับ เพราะวันนี้พี่แฮกเขาติดภารกิจ
ติดภารกิจครับ
ครับผมก็สอยๆพี่นิมา อธิบายรถพี่เชษกันดีกว่าแล้วรถทำอะไรบ้างพี่
ก็ เดิมๆหมดที่เครื่อง
เดิมๆนะครับ
เดิมๆนะฮะ
พี่ใช้คำว่าเดิมๆนะครับ แต่เมื่อกี้ตอนมานี่ดูไม่ค่อยเดิมเนาะ แล้วพี่เนาะ แล้วเดิมๆเนี่ยเดิมยันข้างในเลยพี่
อ๋อก็นิดหน่อย
ข้างในก็เดิมๆนิดหน่อย
ข้างในนิดหน่อยพี่ข้างนอกก็มี
นิด
ข้างในนิดหน่อย
พี่เปิดประตูนี้
ข้างในนิดหน่อยขอดูหน่อยไอ้นิดหน่อยมันขนาดไหน เอาเปิดเลยครับ โอ้โหเฮ้ยไฟไหม้เว้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนี่เราก็ไม่รู้นะยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะอยู่เปิดมามีควันขึ้นมาได้ไงพี่
มันอากาศมันร้อนพี่
เอาจริงๆอากาศมันร้อนใครดูบารากูอยู่ข้างในเนี่ย ถามจริงใครดูบารากูอยู่ข้างใน
ยังไม่ได้ผสมพี่
ยังไม่ได้ผสมด้วย เฮ้ยทำไมพื้นมันโล่งๆพี่มีอะไรปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ตกใจจริง อันนี้ตกใจจริงไม่มีเตรียมเลย เฮ้ยคือควันเยอะมากพี่เรียกรถดับเพลิงเถอะ
ไดไอซ์ไงเหมือนเวลาเราออกคอนเสิร์ต มีไดไอซ์ออกมา
กูว่าเหมือนมีคนดูดบารากูมากกว่า อันนี้ คือแอบเห็นนะข้างในมันมีเหมือนมีก้งมีแก้วมีอะไรเนี่ยพี่ มีอะไรเพิ่มไหมพี่
ก็จะเป็นแต่งภายในตกแต่งเนี่ย แล้วมันก็จะมีระบบไฟ
ระบบไฟยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยมันจะมีเลเซอร์
โอ้โห
โอ้โห อื้อหือคือนอกจากเลเซอร์แล้วยังมีดินอยู่ข้างบนด้วยนะ
ครับ
นี่สามารถเข้าไปนั่งได้เลยใช่ไหม
ได้ครับพี่
รออะไรอะ เฮ้ยพี่เดี๋ยวคือรถตู้นี่
มีไฟด้วย
เฮ้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวอันนี้คือรถใช้งานประจำวันเหรอพี่
คือผมมันส่วนใหญ่จะไม่ได้วิ่งงานอะไรพี่
เป็นรถโชว์
ครับพี่
อ๋อ
ตรงนี้จริงๆเอาไว้ปูเตียงหรือเปล่า
คุณเนี่ยก็สื่อต่อแววตลอด แม่งเอะอะอะไรก็จะขึ้นเตียงขึ้นเตียง อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้นะ เฮ้ยแบบว่ารถแบบว่า คือข้างนอกดูเดิมมากอ่ะนึกว่ารถวิ่งรับส่งผู้โดยสารปกติเปิดมาข้างในนี่อึ้งไปเลย คือเจออย่างนี้นี่โอ้คืองานข้างบนนี่มัน ราคาต้องเยอะแน่ๆเลยพี่ทำราคาไปเยอะไหมถามราคา
ก็ประมาณ500,000
500,000ไม่รวมตัวรถ
500,000นะฮะ
500,000นะครับครึ่งล้านนะครับไม่รวมตัวรถตัวรถเท่าไหร่นะตัวรถ600,000
ก็ ตัวรถเท่าไหร่
ส่วนรถล้านล้านนิดๆครับ
ตัวรถล้านนิด
Girl, you feel no say you are the hottest thing to step around here. So the man them a watch you and the girl them not stop from stare. Love them I hate you, but you know say that you not play fair. Girl, look how you fat, you just a buzz up inna the atmosphere. All of me hot girls want get it up, buzz up inna the atmosphere. All of me hot girls want live it up. Show them say you not no care. All of my fat girls want big it up, buzz up inna the atmosphere. All of me hot girls want live it up. Show them say you not no care. Girl, what's it gonna be?
ๆตอนนี้อยู่กับ ลงพุงคันที่สอง
คันที่สองครับ
ครับ
ชื่อพี่อะไรครับพี่
เชษตู้ซิ่งลาดกระบังครับ
พี่เชษตู้ซิ่งลาดกระบังโอ้ย
โอ้มีเสียงปรบมือข้างหลังด้วย
พอพี่ประกาศชื่อเพื่อมีเสียงตบมือด้วยอ่ะโอ้โหดูอลังการมากเลยแล้วเป็นที่รักของน้องๆใช่ไหมพี่ หรือว่าทำน้องๆไปเยอะ มันพูดถึงรถของพี่บ้างดีกว่า เป็นรถอะไรพี่
รถตู้ VIP ครับ
เป็นรถตู้ VIP เลย
8ที่นั่งครับ
8ที่นั่ง แล้วปกติมันกี่ที่นั่ง
ก็มันมี9มี10แล้วแต่ครับ
อ๋อ
ยัน14ครับ
มียา14มีไว้ว่ามาว่ามียา14ที่นั่งเลยนะ
ใช่ครับ
รถพี่นี่ทำอะไรบ้างครับ
ก็มีล้อลงล้อมาทองขอบ19ครับ
ลงล้อขอบ19
ใช่ครับ แล้วก็ช่วงล่างเป็นถุงลมครับ
ช่วงล่างเป็นถุงลมนะครับ นี่คือเป็น step เวลาคือรถถุงลมเวลามันขึ้นเนี่ย มันจะไม่มีเสียง แต่มันจะมีเสียงตอนลง เพราะมันเป็นการปล่อยลมออก โหเห็นไหม ลงได้แบบว่า
Fitment เป๊ะ
fitment เป๊ะมากอ่ะคือเป็นรถตู้ที่ fitment แบบเป๊ะมากอ่ะ คือนี่ถ้าใส่ยางดึงหน่อยนี่ โอ้โห
เขาสวัสดีแล้ว
โอเคสวัสดีครับ อ่ะเชิญพี่เชษกลับมาด้านหน้าดีกว่าคือรถอย่างเงี้ยมันเครื่องมันต้องทำไหมพี่
ก็ทำนิดนิดหน่อยครับ
โอ้ step ทำมาขนาดนี้ต้องผมว่าต้องทำเครื่องแล้วคือเครื่องเนี่ยมันเป็นเครื่องอะไรพี่
เครื่องเป็นเครื่องยนต์2,500ครับ
2,500 ซีซีเดิมๆใส่
ก็ ใส่กล่องด้านล่างใบเดียวครับ
โอ้โห
ดันรางด้วยนะฮะ
เป็นไงคือ โอ้ยมีเสียงว่ามาใช่เปล่าคือทำแค่นั้นจริงหรือเปล่าที่หมกไว้มีอะไรอีกหรือเปล่านะครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมมีอะไรบ้างพี่
แหมมีอะไรอีกหรือเปล่าครับ
ก็มีเป็นเทอร์โบเกตตี้ T517Z ครับ
โอ
โอ้โห
้
ดูข้างในบ้างดีกว่า
ดูข้างในกันดีกว่า
เพราะว่าทำข้างนอกมาขนาดนี้ข้างในต้องไม่ธรรมดาแน่นอน โอ้ย
แอร์เย็นมากครับ เขาบอกว่าแอร์เย็นมาก
คือมันคงไม่มืดแค่นี้หรอมั้ง แป๊บนึงกำลังมา โอ้ คือนี่มัน
มีไฟดิสโก้ด้วย
อันนี้คือจริงๆรถเดิมๆมันเป็นอย่างนี้ไหมพี่
แต่งเพิ่มครับ
คือแต่งหลังคาเนี่ยหลังไอ้ตรงหลังคาเนี่ยที่มันนั่นนะ ตรงหลังคาเนี่ยที่มันเว้าเข้าไปเนี่ย
ก็ไปแต
จริงๆอ๋อ่คือแต่งเพิ่มหลังคาแล้วก็ติดไฟให้มันเป็นแบบนี้
งเพิ่ม ใช่ ใช่ครับ
โอ้ยอลังมากเลย
ดูทรงแล้วคือพี่รื้อทั้งคันเลยใช่ไหมฮะแล้วก็มาทำใหม่หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ทำใหม่หมดเลยครับ
โอ้โห
อ๋อ
ลานิดหน่อยมีเน่า
อันนี้คือเป็นรถใช้ชีวิตเอาไว้ขับ
ใช่
ใช้งาน
ใช้งานได้ปกติครับ
Girl, you fin know say you are the hottest thing fi step around here. So the man them a watch you and the girl them not stop from stare. Love them I hate you, but you know say that you not play fair. Girl, look how you fat, you just a buzz up inna the atmosphere. All of me hot girls want get it up, buzz up inna the atmosphere. All of me hot girls want live it up. Show them say you not no care. All of my
คันนี้เป็นไง
คันนี้
คือเมื่อกี้เขาขับมามีออกตัวล้อเอียดด้วยนะ
ดูจะซิ่งนะฮะ
ดูจะซิ่งนะครับคือจริงๆ step รถตู้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น VIP พวกนี้เป็น VIP ทั้งหมดเลยเนาะแต่คันนี้เป็น
VIP ใช่ อ่า
step VIP ซิ่งใช่ไหมพี่
VIP ซิ่ง
ครับ
สวัสดีครับพี่
อ้วนครับชื่ออ้วนครับผม
อ้วนนะครับพี่อ้วนอธิบาย step VIP ซิ่งหน่อยพี่มันเป็นยังไง
อ่าครับ
ก็จริงๆแล้วที่มาตอนแรกก็จะเป็นรถซิ่งนะครับก็คือสามารถรถตู้ก็จะเป็น step บ้านๆก็คือว่าจะมีดันราง ยกหัวฉีดครับผม
คือเครื่องดีเซล
ใช่เครื่องดีเซลดันรางยกหัวฉีดแล้วก็จะมีปลดล็อกความเร็ว
ใส่กล่อง
ครับผมแล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นเทอร์โบ3,000แปรผันไส้อินเทซ่าครับ
โอ้โห
คือแต่ละคันนะฮะ
แต่ละคันนี่เขามี คือรถตู้นี่มันไม่ธรรมดาตรงนี้แหละคือมันมีอะไรแอบอยู่ข้างในอ่ะ
มี ห่อหมกกันมา
หมกกันมาแบบสุดฤทธิ์อ่ะแบบเมื่อกี้ก็ใส่เทอร์โบเกรดดี้อย่างงี้โอ้โห
เออ
คือมันก็ไม่ธรรมดานะคือเครื่องแต่ด้วยความว่าฐานว่ามันเป็นเครื่องดีเซลแล้วมันเครื่อง 2,500 up
อันนี้ของ
อ่าฮะ
ซึ่งมัน
ผมจะเป็น3,000เทอร์โบ
3,000 เทอร์โบด้วย
3,000 เทอร์โบ
คือมันพูดง่ายๆมันเป็นเครื่องที่มันสามารถเอาไปแต่ง
อ่า
เข้าไปได้อีกเพิ่มได้อีกเยอะว่างั้นเนาะ
ถามหน่อยว่าสายซิ่งอย่างนี้แล้ว เคยลองไหมฮะว่าสุดๆได้อยู่สักเท่าไหร่
เข็มมันได้180อะครับแต่ว่า
ก็ตี
เข็มตีครับผม
โอ้
ตีทะลุกลับมาที่เลข 40
ถ้าไม่มีไอ้ที่ค้ำอยู่มันคงต้องวนมาทางเนี้ย เอาว่าต้องมี2 up อ่ะ
น่าจะได้นะ
2 up แน่นอน
โอ้โหเครื่องสักขนาดนี้นะฮะ
ก็ เราอยากจะเห็นเครื่องอะเนอะ
อยากจะเห็นเครื่อง
เนอะอยากจะเห็นงานข้างใน
มัน เดิมๆจะเป็นงานหมกซะมากกว่า
งานหมกคือก็ไม่ได้เน้นเหมือนแบบรถเปิดฝาโชว์ว่างั้นใช่ไหม
งานหมก เปิดฝามานี่กะทิลอยเลยนะฮะ
ไม่ใช่ห่อหมก แหมแล้วภายในอะพี่ภายใน
เป็นบ้านๆครับพี่เพราะว่าวิ่งทัวร์ด้วยจะเป็น
อ๋อ
มีแต่มีเสียงนิดนึง
อย่างนี้ คือถ้าผมติดต่อรถตู้ในกลุ่มเนี้ยถามจริงผมได้ราคาพิเศษไหม
ไปพร้อมน้องพิตตี้ไปฟรีเลยดีกว่าพี่
อ่า
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับพี่ๆแก๊งลงพุงนะครับ
จบไปแล้ว เฮฮากันเขาอัธยาศัยดีทุกคนเลย
นะเป็นเรื่องธรรมดานะครับใครสนใจติดต่อรถตู้นะฮะใช้งานนะครับ
ใช่ครับกลุ่มนี้แน่นอนฮะ
บอกพี่เขาได้แน่นอนชัวร์ฮะนะบันเทิงบันเทิงนะครับพบกันใหม่ได้นะครับในสัปดาห์หน้านะครับมาติดตามว่าสัปดาห์หน้าเราจะเป็นขับอะไรนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ
ครับ ใช่ครับ ขอบคุณ ครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับแบงกิ้งซีนอนครับและ PP Super Wheel ครับ
ครับขอบคุณสถานที่ครับ The Walk เกษตรนวมินทร์
ครับผมสนใจติดต่อลงสปอนเซอร์นะครับผู้สนับสนุนหรือใช้พื้นที่เรานะครับติดต่อได้ตามเบอร์ข้างล่างนะครับ
นะฮะหรือว่า add Facebook มาก็ได้
ครับแล้วก็สอบถามเราได้นะติดตามชมต่อในอาทิตย์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างสีผม
เป็นยังไงบ้าง ก็โอเคค่ะ
จริงๆคือไม่ได้เปลี่ยนสีนะอย่าเข้าใจว่าทำสีผมคือการเปลี่ยนสีคือ
ที่เดิมนี่แหละ
ผมคนมันก็ยาวเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
โคนมันก็เริ่มดำเรื่อยๆก็ต้องไปเติมถูกไหม
ใช่แล้วเพราะเดี๋ยวเดือนหน้าสิ้นเดือน
นะครับ
สิ้นเดือนเดือนหน้ามีงาน
นะครับแล้วก็ติดตามผลงานของเมย์ได้นะครับทั้งนิตยสารออกแล้วใช่ไหม
<laughs> ค่ะ หืม
อาทิตย์นี้ยังไม่ออกอาทิตย์หน้าใช่ไหม
ออกวันที่25 เทปนี้ออกอาทิตย์ไหนงงอยู่
25 เดี๋ยวนะเทปนี้ออกอาทิตย์นี้ยังไม่ออกติดตามมาวันที่25พฤศจิกายนนะครับ
ก็หลังจาก25ก็ได้ค่ะ25เขาอาจจะยังวางไม่ทั่วเท่าไหร่แต่หาเซเว่นไม่ได้นะ
ติดตาม
ต้องเป็นตาม
B2S
B2S อะไรอย่างเงี้ยค่ะในห้าง
BTS ร้านในอินอะไรอย่างเงี้ยนะครับร้านตามในห้างไปหาดูนะครับผลงานสวยๆนะครับจากเมย์แล้วก็
ค่ะ <laughs>
ติดตามเมย์ได้วันนี้ผมพูดเยอะนะเพราะว่าเมย์เจ็บคอจริงๆนะ หายใจยังลำบากเนี่ยดูจะแย่
แทนจมูกมาก
หายใจทางลำบากเลยติดตามเมย์ได้นะครับ ทางแฟนเพจนะครับ หนูเมย์
ค่ะ
_ ธันดารีใช่ไหม
หวังว่าจบไป1 ปีจะมีเป็นล้านไลค์ฝันหรือเปล่าไม่รู้
เออ ไม่รู้นะฮะ ติดตามไปกดไลค์แชร์เมนต์ได้นะครับ ทาง Facebook นะครับเอ้ยขอโทษทางแฟนเพจนะครับ
ค่ะ
ของเมย์นะครับ แล้วก็ทาง
ค่ะ
Facebook ของรายการนะครับ Yes I am เว้นวรรค Speed Channel นะครับ ร่วมพูดคุยกับผมได้นะครับ
ค่ะ
ทั้งทาง Facebook และแฟนเพจนะฮะติดตามได้ทาง
ค่ะแล้วก็ IG IG อืมค่ะ
IG ของเราสองคนนะครับ
ค่ะ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวของเมย์ก็จะเป็นก็ไปไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะอืม
ไหว ครับ อ่ะนะ IG ผมจะเป็นเหมือน IG เมย์ครับเพราะจะมีแต่รูปเมย์นะครับไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องแปลกใจ
ค่ะ
ติดตามนะครับเราได้นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาครับทาง Speed Channel True Vision 691 และทาง True PSI ช่อง 80 นะครับ
ค่ะดูรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube ค่ะ search คำว่า YesIAm 361 ค่ะแล้วก็ทางเว็บของ Speed Channel ค่ะ speedchannelthailand.co.th นั่นเอง
ครับผมหรือดูทางแอปพลิเคชันนะครับ ดูได้ทาง True Anywhere นะครับทุกๆที่ที่มีสัญญาณ
ค่ะ
True สามารถดูรายการของ Speed Channel ได้นะครับ
ค่ะ
ครับผมติดตามกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
เราจะพาไปพบเจอเรื่องราวอะไร มุมความคิดดีๆแบบไหน หรือปาร์ตี้สนุกสุดขั้วไงนะครับ ติดตามชมอาทิตย์หน้าครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือยังถ่ายรายการเสร็จอ่ะ ก็ยังทำผมไม่เสร็จเราได้ของแถมด้วยครับ เป็น ที่ใส่ขาแว่นเวลาเราเก็บแว่นไม่อยากให้เลนส์เป็นรอย ใครอยากได้ เดี๋ยวสนุกกันใน Facebook นะ เดี๋ยวเอาไว้แจกใน Facebook นะฮะสำหรับคนที่ใช้แว่น Oakley เท่านั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูเมย์ดีกว่าครับว่าเมย์ทำอะไรอยู่แล้วเสร็จหรือยังแล้วออกมาเป็นยังไงบ้าง